มาดูกันต่อนะครับแหมโปรเจกต์นี้นี่เป็นโปรเจกต์ปล่อยของจริงเลย มีอยู่หน้าเดียวนี่สอนได้หลายเรื่องมากนะครับ อันนี้อยากจะให้ดูเรื่องของ multi language นะครับ เวลาที่เราจะทำ multi lang เวลาที่เราจะทำ ใส่ ข้อมูลตัวหนังสือหรือ string ลงไปในระบบเนี่ย นะ ถ้าถามลูกค้าปุ๊บหรือถามเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยบอกว่าอยากจะเป็นภาษาอะไร ถ้าอยากรองรับ2ภาษาเมื่อไหร่ต้องทำแต่วันแรกๆเริ่มนะฮะไปทำตอนหลังนี่คือตายเลยนะครับ ไม่ไหวนะ ก็คือ อย่าง title เนี่ยที่ผมให้ดูคราวก่อนนะครับ title เนี่ย เขียนว่า login นะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันจะเขียนว่า login หรือมันจะเขียนว่า เป็นภาษา Thai เนี่ย เราจะต้อง ไปเข้าแบบฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันที่ทำการแปลงภาษานั้นออกมา ซึ่ง คำที่จะใส่เข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่า phrase นะครับ ระบบผมสร้างขึ้นมาง่ายๆนะครับ ก็คือคลาสที่ชื่อว่า lib language ตัวนี้นะครับ lib language มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง lib language นะครับ จะมี my phrase ซึ่งจะสะสม phrase คำไว้ว่า phrase คำนี้ นะครับ เป็นตัวเล็กหมดนะฮะ underscore หมดนะครับ ถ้าเว้นวรรคให้ underscore แล้วใส่ไปเลยว่า en เท่ากับ อะไรนะครับ en สมมุติคำว่า login en เท่ากับ login แต่ถ้าเป็นทาภาษา Thai th เท่ากับเข้าสู่ระบบ นะฮะ help ถ้าเป็น en help help h ตัวใหญ่ th เท่ากับ Thai ก็คือช่วยเหลือ register นะครับ phrase คำว่า register เนี่ย r ใหญ่ r register ใหญ่ลงทะเบียนใช้งาน ส่วน lost password เห็นไหมครับ ผมมี underscore มาคั่น ก็ภาษาอังกฤษใช้คำว่า lost เว้นวรรค password ถ้าภาษา Thai ให้เขียนคำว่ารหัสผ่าน ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าไปทำทีหลังนี่มันเป็นพันคำเลยนะ ไปทำเราต้องทำไปแล้วก็ใส่ไปทำไปใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็แบ่งแยก section ให้ดีนะครับ เวลากลับมาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยจะได้ไม่งง นะครับ จากนั้นเนี่ย อันนี้เป็นหลักการทำงานนะฮะ ก็คือ เราก็มีฟังก์ชัน dict อยู่อันหนึ่ง dict ก็แค่แบบว่าสมมุติเราใส่คำว่า login เข้ามาปุ๊บ มันก็จะไปค้นหาอยู่ในนี้ ว่า 1 คือ myapp lang เนี่ยเซตเป็นภาษาอะไร ถ้า myapp lang เซตเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะ return ค่า ภาษาอังกฤษออกมา แต่ถ้า lang เป็นภาษาไทยก็จะ return ภาษาไทยออกมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นมันก็จะทำให้ user เนี่ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยเซตภาษาอะไร เราก็จะได้ fetch คำภาษานั้น ถ้าเซตภาษาอังกฤษเราก็จะได้ภาษาอังกฤษออกมาหมดเลยนะครับ งั้นพอทำอย่างนี้ปุ๊บ ตรงไหนที่เป็นคำนะฮะ เราก็ต้องสร้างสมมุติมีคำว่า login ปุ๊บ เราก็ต้องมาใส่ phrase login ถ้ามีคำเพิ่มทำไงครับ มีคำเพิ่มก็มาใส่เพิ่มเข้าไปอย่างนี้ สมมุติเป็นคำว่าโอเคนะฮะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นโอเค ตรงนี้ก็ต้องใช้ตกลงอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เซฟ งั้นต่อไปเรามี phrase คำว่าโอเค เราโยนคำว่าโอเคเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำเหล่านี้ดึงออกมานะครับ dict login มันจึงได้ค่า login ตรงนี้ออกมา นี้ถ้าผมเซตเป็นภาษาอังกฤษอาจจะภาษา th ภาษา Thai ผิดผิดผิดภาษา Thai นะครับ จะเห็นว่าก็จะกลายเป็นคำว่าเข้าสู่ระบบ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบใจคำว่าเข้าสู่ระบบ ก็เป็นใช้คำว่า login สมมตินะ อย่างนี้ก็ได้นะฮะเราก็เข้าไปเปลี่ยนในภาษา คือบางทีเนี่ยเราต้องใส่ไปก่อนเสร็จแล้วก็มีคนมาตรวจทานภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งเราก็เอา class เอา text file เนี่ยไปให้เขาเช็คดูก็ได้ว่าไอ้ return แบบเนี้ยมันภาษามันถูกไหมนะครับ แล้วก็เวลาจะใช้งานนะฮะ ให้กดอย่างนี้ให้เพิ่มคำสั่งว่า tag คำว่า require lib language เนี่ย ซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาไฟล์นี้ไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์โปรเจกต์เรา แล้วเราก็จะใช้งาน language ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ มีคำเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเป็นพันเป็นหมื่นก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ multi language ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องวางแผนว่าจะทำตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ที่เราเริ่มทำแอป โอเคครับ ตามนั้นครับ